เกมนี้เราจะต้องยิงโอดินดุ้นตัวจริง 3 ตัวให้โดน มีโอกาสเพียงแค่ 3 ครั้ง ใครที่ยิงโอดินดุ้นตัวจริง 3 ตัวโดนได้แสดงว่าคนนั้นโคตรเก่งโคตรเทพ ห้ามยิงโดนเพื่อนของเราเด็ดขาด ถ้ายิงโดนเพื่อนของเรา เกมนี้ก็จะจบลงทันที เขาบอกว่ายากมาก มีแต่เทพเท่านั้นแหละที่จะทำได้ นัดแรกฝั่งขวา แล้วก็นัดที่ 2 ซ้ายสุด แล้วก็ 2 ตัวนี้ ขวาปะใช่ไหม เฮ้ย ยิงโดนเพื่อนของเราตุยเลยครับทุกคน ยากจริงใครจะไปทำได้ พี่จะยิงโอดินดุ้นตัวจริง 3 ตัวโดนไหมต้องทำอย่างไร ก่อนรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วไปยิงโอดินดุ้น 3 ตัวจริงให้โดนกันเลย เลี้ยงจากขวาไปซ้ายเลยครับทุกคนได้แน่นอน ใช่ปะเฮ้ย โดนเพื่อนของเราอีกแล้ว ยากจริง ใครจะไปทำได้อะ